สบายดีพอแม่พี่น้องทุกคนเมื่อนิสิาพาทุกคนมาเห็ดกาวปุ้นน้ำไก่เนาะส่วนวิธีเฮ็ดเฮ็ดแนวใดไปเบิ่งกันเลยก่อนไปฮับสมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบอพลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนอื่นเมือกับมาข้างหม้อแล้วก็ใส่น้ำสามลิตรแล้วก็เกลือหนึ่งบวงกาแฟ ต่อไปก็แมนหัวสินไคใบขี้หูดคาออนลงไปต้มเนาะต้มจนน้ำฟดหลังจากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปเมื่อนี่คอยจะใส่สะโพกไก่เนาะประมาณสองพันหรือวันหนึ่งกิโลต้มประมาณ30นาทีหรือจนกว่าไก่จะสุกเนาะหลังจากนั้นก็ตักไก่ขึ้นมาพักให้เย็นแล้วก็หัวสินไคใบขี้หูดนี่ก็ตักออกเลยเนาะ หลังจากที่ไก่ยเย็นแล้วบัดน,นี้ก็มาจิกเป็นตอนน้อยๆเนาะจิกเป็นตอนอันน้อยๆแบบนี้บางคนนี่กระเจ้าอันมักมุนกระเจ้าก็หลังจากจิกแล้วเขาเจ้าก็จะเอาไปตำมอีกเนาะแต่ว่าคงค่อยนี่ค่อยอยากกินเป็นตอนอันแบบนี้เนาะแล้วแต่เนาะภผยมักแบบใดกระเฮ็ดแบบนั่นเดอ้อ หลังจากอ่านจีไกลแล้วแล้วบันน้ก็มาเริ่มพัฒนากระปุ้นกันเลยเนาะค้างหม้อกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปสามบวงแกงเนาะหลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมกับหอมแดงซับลงไปเครื่องถ้วยกลางนะน,นะหลังจากนั้นก็ผัดให้มันหอมแล้วก็ใส่แอนมักเพชรแกงแดงลงไปเนะาะสองบวงแกง หลังจากนั้นก็พาดตอนพัดนี่อาจจะใส่ไฟคอยน้อยหนึ่งเด้อจะนอยอันมักเพ็ดสิใหม่ก่อนนะพาดให้มันหอมหลังจากนั้นก็อนใส่อันมักเพ็ดน้ำหนาลงไปค่อยจะใส่อยู่ประมาณสองบวงกาแฟเนาะเพื่อสีสัน หลังจากนั้นก็ใส่กะปิลงไปประมาณหนึ่งวงแกงทาดให้อันกะปินี้มันหอมก่อนหลังจากนั้นจึงใส่กะทิลงไปเนาะกะทิกระป๋องนี้ขนาด400 ml เนาะค่อยจะคอๆออใส่แล้วก็พัดไปแบบนี้เนาะจนเห็นว่าอันมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วจึงอันเทส่วนที่เหลือลงไปมดกระป๋องเลย หลังจากนั้นก็พาดต่อไปแล้วก็ทาจนอันกระทิแต่งมันแบบนี้เนาะกะถือว่าได้แล้วหลังจากนั้นก็อนเอาไก่นะลงไปผัดเลยขั้นตอนนี้จะเห็นให้อันหน้ากระปุ้นนะซึมเข้าไปในไก่แล้วไก่เฮาก็สิมีรสซานะ หลังจากที่พัดน้ำหนาให้เข้าเนื้อเข้านังแบบนี้แล้วบาน้กา,าเขาจะตักเอาน้ำหนานี้ใส่หมอ้อน้ำต้มไก่ที่เขาต้มแต่ทํานะอินนะตักนใส่หมดเลยเนาะหลังจากที่ตักน้ำหนาลงใส่หมดแล้วเนาะบานิสิมาปรุงสรสชาติเนาะใสกะทิเพิ่มอีกหนึ่งกระป๋องหลังจากนั้นก็ใส่ขนอไก่ สองบวงแกงแล้วก็อันนี้น้ำตาลตัดรสชาตเนาะหนึ่งบวงแกงปลาแดก3ามบวงแกงท้าม่นไผ่มักแป้งนัวกะใสเด้อแต่ว่าค่อยนี่อนถ้าใสข่านอลแล้วค่อยกับบใสแป้งนัวเนาะหลังจากนั้นก็ใสนมไม้ต้มลงไปหนึ่งถ้วยหลังจากนั้นก็ใส่ลูกซีนลงไป้้แม่นไผ่มักตีนไกมักเลือดหรือว่า มักไข่นกกระทากระไซได้เลยเนาะหลังจากนั้นก็ท่าจนาน้ำกระปุ้นฟดแบบนี้เนาะแล้วก็ซีมรสชาติแล้วก็ถือว่าตักเสิร์ฟได้เลยเนื้อกระปุ้นมือนี้ก็จะมีหัวปีซอยกระลำซอยหอมบัวหอมป้อมหอมลาบ ถ้ามันไพ่มากวิดีโอของข่อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้ในเดอ้อสลับมือน,นี้บายบาย